ถอด Vat คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งร้อยเจ็ด กด tax ลบอะถอด Vat คือยังไง คือเวลาที่มูลค่าราคาสินค้าค่ะ มันอาจจะมีการรวม Vat มาแล้ว Vat หรือภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย จะมีการเรียกเก็บจากผู้บริโภคนะคะ แบบนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นมันก็จะมีเรื่องของราคาสินค้า แล้วก็จะมี Vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ด้วย ดังนั้นน้องๆถามว่าวิธีการถอด Vat เนี่ยถอดยังไงนะคะ ซึ่งถ้าเราถอดแบบใช้คำนวณเองมันจะเป็นแบบนี้ ราคาในที่นี้นะคะ ก็คือราคา หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท คืออันนี้เขาบอกว่า หนึ่งพันเจ็ดสิบ เนี่ยมันรวม Vat ดังนั้นเราจะคิดการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ว่าถ้ามันยังไม่รวมล่ะ แต่ถ้ามันไอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ถ้ามันยังไม่รวม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้เข้าไปอ่ะ มันจะเป็นเท่าไหร่ เราก็จะเอามาคูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ อันนี้เป็นสูตรทางคณิตนะ มันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพัน นะคะ คูณ หนึ่งร้อย หาร หนึ่งร้อยเจ็ด ได้เท่ากับ หนึ่งพัน เขาจะเรียกว่าเป็นราคาก่อนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือเป็นมูลค่าที่ไม่รวมภาษี เออ ถ้าเราอยากรู้มูลค่าที่ไม่รวมภาษีนะคะ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าไอ้ หนึ่งพันเจ็ดสิบ เนี่ยมันเป็น Vat เท่าไหร่ เราจะเอามาคูณด้วย เจ็ด หารด้วย หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ ความแตกต่างเวลาจำยังไง นี่อยากรู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันไม่รวมไง คูณ ร้อย หาร หนึ่งร้อยเจ็ด เราก็อยากรู้แค่ตัวเจ็ดอะ ไอ้ตัว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เออ ก็คูณ เจ็ด หาร หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ ก็จะเป็น เจ็ดสิบ บาท ถ้าเราเอาราคาเนี่ยที่ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มบวกกับ Vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ เจ็ดสิบ บาท ก็จะเป็นรวมกันเท่ากับราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม หนึ่งพันเจ็ดสิบ นั่นเองนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้ค่ะก็จะเป็นการเขาเรียกว่าถอด Vat ออกมา อยากรู้ว่ามูลค่าที่ไม่รวมภาษี อยากรู้มูลค่าของภาษีเป็นเท่าไหร่ เราก็จะคำนวณแบบนี้นะคะ แล้วคราวนี้มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น ทุกคน เครื่องคิดเลขนะ เห็นเครื่องคิดเลขไหม แล้วเห็นตรงคำว่า tax บวก tax ลบไหม ดียังไงรู้ไหม คือถ้าเราอ่ะมียอดที่รวม Vat อยู่แล้วอ่ะ สมมติพี่เมย์ใส่ไปนะ หนึ่งพันเจ็ดสิบ อย่างเงี้ย แล้วเรากด tax ใช่ปะ กด tax ลบอ่ะ มันจะขึ้น หนึ่งพัน พอดี เออ มันจะง่ายคือเราไม่ต้องมาแบบถอดเองนึกออกปะ เนี่ย อันนี้มันคือชีวิตเราจะง่ายมาก หนูพิมพ์ Google ก็ได้ว่าคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เป็นของ itax นี่ค่ะ เป็นของ itax แล้วนี่ค่ะ มันคำนวณได้ทั้ง Vat ทั้งหักหน้าที่จ่ายด้วย สมมตินะ ว่ายอดของเราอ่ะ เป็นยอดรวม Vat ก็ได้ ยอดของเราเป็นยอดรวม Vat นะ กดคำนวณเลยค่ะ นี่ เห็นไหม ถ้ายอดรวม Vat คือ หนึ่งพันเจ็ดสิบ มันก็ถอดมาให้เรียบร้อยว่าก่อน Vat หนึ่งพัน นะ Vat เจ็ดสิบ บาท ถ้ามีหน้าที่จ่ายเนี่ย เราจะคิด สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดก่อน Vat ก็คือ หนึ่งพัน เนี่ยคูณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็น สามสิบ บาท ดังนั้นยอดที่ต้องจ่ายจริงๆก็คือ หนึ่งพันสี่สิบ บาท เกิดจากที่ในส่วนของ หนึ่งพัน บวก เจ็ดสิบ แล้วก็ลบด้วย สามสิบ ก็จะเป็น หนึ่งพันสี่สิบ บาท เห็นไหม นี่เขามีแอปขนาดนี้แล้ว เห็นไหม มีทั้งสามรูปแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณแบบมือตัวเอง หรือว่าการใช้เครื่องมือที่เป็นเครื่องคิดเลข แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันนะคะ